สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญกษาปณ์มานำเสนอให้ชมสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญสิบสตางค์ในสมัยรัชกาลที่ห้าและเหรียญสิบสตางค์ในสมัยรัชกาลที่แปดนะครับ เริ่มจากเหรียญทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ นะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นอุณาโลมนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญสิบสตางค์รูนิกเกิลสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบมิลลิเมตรจำนวนการผลิตห้าล้านเหรียญนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ สังเกตนะครับตรงกลางนะครับก็จะเจาะรูนะครับ แล้วก็จะมี อุณาโลมนะครับ นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความสยามรัฐ ด้านล่างขอบเหรียญนะครับเป็นตัวเลขสิบไทยนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญกษาปณ์ ด้านขวาขอบเหรียญนะครับอักษรคำว่าสตางค์นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ นะครับพลิกเหรียญมานะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับเป็นพระแสงจักรนะครับ เป็นเหรียญรศหนึ่งสองเก้านะครับ นะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับ หนึ่งสองเก้านะครับ ผ่านใช้นะครับรายละเอียดยังสวยงามคมชัดนะครับ เป็นเหรียญสิบสตางค์รูนิกเกิลสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เหรียญนี้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับจำนวนการผลิตเยอะนะครับ ผลิตห้าล้านเหรียญนะครับก็จะพบเจอได้บ่อยนะครับ เป็นเหรียญหาง่ายนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญสิบสตางค์รูนะครับที่หายากนะครับก็จะเป็นเหรียญรศหนึ่งสามสองนะครับ หายากนะครับแต่ไม่ทราบจำนวนการผลิตนะครับ เหรียญรศหนึ่งสามสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบสตางค์หรือห้าสตางค์นะครับก็จะเป็น เหรียญหายากนะครับผลิตน้อยนะครับ ราคาหลักหมื่น ขึ้นไปนะครับ เหรียญต่อมานะครับทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับเป็นเหรียญสิบสตางค์รูพศสองสี่แปดศูนย์นะครับ นะครับตรงกลางเหรียญนะครับเป็น อุณาโลมนะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับสภาพสวยนะครับ นี่ครับด้านในอุณาโลมนะครับก็จะมี เส้นนะครับเห็นเส้นขีดที่อยู่ด้านในนะครับ นะครับยังมีความคมชัดนะครับ ด้านซ้ายขอบเหรียญนะครับอักษรข้อความสยามรัฐ ด้านล่างขอบเหรียญนะครับตัวเลขสิบไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญกระสาบนะครับด้านขวาขอบเหรียญอักษรคำว่าสตางค์นะครับ นี่ครับสังเกตตัวอักษรคำว่าสยามรัฐนะครับ จะเห็นมีเส้นนะครับเส้นแนวเฉียงนะครับอยู่ด้านในตัวอักษรนะครับ ผ่านใช้น้อยนะครับไม่ค่อยสึกนะครับ ถ้าเหรียญผ่านการใช้นะครับ จะไม่เห็นเส้นแนวเฉียงที่อยู่ในตัวอักษรนะครับ นะครับสังเกตตัวเลขสิบไทยนะครับ จะเห็นเป็นเส้นขีดๆอยู่ในตัวเลขนะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับแบบนี้ครับ นะครับพลิกมาด้านหลังเหรียญนะครับ เป็นพระแสงจักรนะครับ นะครับเป็นเหรียญพศสองสี่แปดศูนย์นะครับเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่แปดนะครับ นะครับหมุนเหรียญมานะครับสังเกตนะครับจะมีตัวอักษรย่อนะครับ เป็นพอพานจุดสอสลาจุดนะครับ สองสี่แปดศูนย์นะครับ เป็นตัวเลขบอกปีพศนะครับที่ผลิตเหรียญนะครับเป็นตัวเลขไทยนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับพระแสงจักรนะครับสวยงามคมชัดนะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับสภาพสวยนะครับ นี่ครับจะเห็น เป็นพระแสงจักรแปดกลีบนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับพระแสงจักรนะครับ นี่ครับมีแปดกลีบนะครับ เดี๋ยวจะนับให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ครับ พระแสงจักรนะครับมีแปดกลีบพอดีนะครับ เป็นเหรียญ สิบสตางค์รูในสมัยรัชกาลที่แปดนะครับ เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเจาะรูนะครับ ก็จะนิยมเรียกกันว่าเหรียญสตางค์รูนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญสิบสตางค์รูนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองเซนติเมตรนะครับ ถ้าคิดเป็นมิลลิเมตรนะครับก็เท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สามจุดสี่แปด กรัมนะครับ ความหนานะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เซนติเมตรนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับเป็นขอบเรียบนะครับไม่มีฟันเฟืองนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกลมแบนนะครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับสภาพสวยนะครับ เหรียญสิบสตางค์รูนะครับพศสองสี่แปดศูนย์นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ จำนวนการผลิต ห้าล้านเหรียญนะครับก็ผลิตเยอะนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็เป็นเหรียญหาง่ายนะครับราคายังไม่แพงนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสิบสตางค์รูนะครับรศหนึ่งสองเก้านะครับ เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ ส่วนเหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญสิบสตางค์รูนะครับในสมัยรัชกาลที่แปดนะครับ เป็นนิกเกิลนะครับ นะครับรายละเอียดนะครับ สวยงามคมชัดนะครับเหรียญ นะครับเหรียญสิบสตางค์รูรัชกาลที่แปดนะครับผ่านใช้น้อยนะครับสวยงามคมชัดนะครับ ส่วนเหรียญสิบสตางค์รศหนึ่งสองเก้านะครับก็จะผ่านการใช้นะครับ ก็เหรียญสิบนะครับเหรียญ เหรียญสิบสตางค์นะครับรห้านะครับรศหนึ่งสองเก้านะครับ ก็จะสึกนะครับ ลวดลายก็จะ ไม่ค่อยคมชัดเท่ากับเหรียญสิบสตางค์พศสองสี่แปดศูนย์นะครับในสมัยรแปดนะครับเหรียญนี้ครับ สำหรับวันนี้นะครับมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ